สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เป็นไงน้อครับ ได้รับโชคบ่ครับ วันที่ 17 ที่ผ่านมานะครับ ผมกะลงคลิปไปแล้วเนาะ ก่อนหน้านั้นเนาะ ผมลงคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้ว ผมบอกแล้วมันเข้าครับ มันเข้า มันเข้า เข้าเต็มๆ เลยพี่น้องนี่ 23 เนาะนี่ ล่าง 23 เนาะ เลขบ่กี่คู่เด้อพี่น้อง เลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เลขเจ็ดคู่ เข้าเต็มๆ 23 โดน โดน แล้วก็ล่าง และไอ้ล่าง 23 มาเข้า บนก็เข้าพี่น้องเนี่ย พี่น้องไปเบิ่งย้อนคลิปผมก็ได้ ผมถ่ายคลิปลงไปแล้ว นี่ ข้างบนนี่ 79 อันบ่นี่พี่น้อง นี่บ่นี่ เข้าบ่นี่ ราชาโชคให้ 79 เข้าเต็มๆ บนน่ะ นี่เห็นบ่ เถ้าแก่น้อยก็ให้ 23 ล่างก็เข้าเต็มๆ พี่น้องไปเบิ่งคลิปเอาครับ ที่ผมถ่ายไว้ก่อนหน้านั้นครับ ก่อนจะลง ก่อนหวยจะออกเนาะ เดี๋ยวงวดสิมาเฮา งวดสิมาเฮามาลุ้นกันเบิ่ง ตัวใดมันเข้าแน่เนาะ ตัวใดมันเข้าอีก ประจำวันที่ 2 กุมภานะครับ อยู่นี่นี่ครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้อีกทีหนึ่งครับ พี่น้อง พี่น้องติดตามไว้ครับ เดี๋ยวต้องไปเบิ่ง วันที่ 1 เนี่ย เอา วันที่ 1 เนี่ยครับว่า วันที่ 1 ไทยคือเรื่องงวดที่ 2 มกรา 17 มกราก็เข้าเบิดครับ สองงวดเลย นี่ มาเลย 2 มกราเข้าเรื่อง 51 21 เอ้ย 51 กับ 09 นี่เห็นบ่ บนน่ะ บนมันออก 09 บ่ มันให้มา 90 แล้ว 51 ก็เขาบ่ 51 ล่าง เข้าเต็มๆ เลย งวดที่ 17 มกราก็เข้าเต็มๆ 23 นี่ เข้าอีกแล้วนี่ 23 บ่เนี่ย 23 ออก 17 มกรา 51 ออก 2 มกรา เห็นบ่ ผม นี่ครับ เป็นปฏิทินท้าวเวสสุวรรณเนาะ รับโชคครับพี่น้องเนาะ นี่ก็วันที่ 2 วันที่ 2 วันที่ 2 มาเบิ่งงวด 2 กุมภาเนี่ย เข้าอีกบ่ แต่งวดนี้เนี่ย 1 วันที่ 2 มกรากับ 17 มกรา เข้าทั้งบนทั้งล่างทั้งสองงวดติดต่อแล้ว ผมบอกว่า พี่น้องมาย้อนเบิ่งคลิปเอา ผมบ่อยากเว้าหลาย อันนี้ผ่านเนาะ แม่น เข้าเต็มๆครับเนี่ยทั้งสองงวด วันที่ 2เลขเมื่อกี้ครัวเข้า วันที่ 2มกราเข้า 17มกราก็เข้า เข้าทั้งบนทั้งล่างหมดเลยครับ ผมไม่บอกหลายหรอกไปเดี๋ยว งวดต่อไป2กุมภาเดี๋ยวจะลงคลิปไปเบิ่ง ว่างวด2กุมภานี่เขาจะเข้าว่า2กุมภาเขาอีกบ่มาลุ้นกัน พี่น้องไปเบิ่งไอ้ผมลงคลิปไปก่อนหน้านั้นนะคลิปก่อนหวยจะออกอ่ะ วันที่16อ่ะ เอ้ย17บ่ คลิปก่อนหน้านั้นล่ะ ผมลงไปแล้วไปจอดเบิ่ง2กุมภาผมอุบไปก่อนเดี๋ยว ให้พี่น้อง ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก่อน ว่าผม บ่ถือก็ว่าบ่ถือ มันเข้าหมดเลยทั้งเดือนทั้ง2วันน่ะ ส่วนงวดกุมภา1กุมภากะโอ้เลขงามเนาะ เลขงามพี่น้อง เลขบ่กี่ตัวเลข2ตัวจะคูณ1 2 3 4 5 6 7เลข7คู่ โอ้ ว่าจะมางามครับติดตามไหมครับ กดติดตามไว้เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน แต่ว่าทั้งเดือนมกราเนาะ2วันระหว่าง2มกราแล้วก็17มกรา เข้าทั้งบนทั้งล่างทั้ง2งวดติดต่อกัน หมวกว่าธรรมดาท้าวเวสสุวรรณ โอเคครับ